สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Jetaime Tarot นะ คราวนี้แอนถือโอกาสกลับมานะคะ พบกับทุกคนในช่วงปีใหม่ไทยนะคะ ถือว่ากลับมาสวัสดีปีใหม่ วันสงกรานต์นะคะของไทยกับทุกท่านด้วยนะคะ และหลังจากสงกรานต์เนาะมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ถ้าตามความเชื่อของเรา มันก็คือปีใหม่ของเรานะคะ ปีใหม่อะไรก็ใหม่นะคะ เปลี่ยนดวงนะคะ เปลี่ยนดาว เปลี่ยนหลาย ๆ อย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคำถามที่แอนแบ่งเกณฑ์ออกมาถามไพ่ทั้งหมด 4 กลุ่มเนี่ยนะคะ โดยในกลุ่มนี้คือกลุ่มของคำถามที่ว่า ราศีใดนะคะที่มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่ กลับร้ายกลายเป็นดีทุกอย่างที่ผ่านมามันจะพลิกหมดนะคะ มันจะดีขึ้นหมดแบบนี้มันคือราศีไหนบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปถึงตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวแอนย้ำเหมือนเดิมว่า เนี่ยคือดวง general เนาะเหมือนเดิมค่ะ เป็นดวงรวมเป็น general reading เป็นพลังงานรวมนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนหรอกนะคะ อาจจะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง แต่ว่าอยากให้รับชมไว้เป็น guideline นะคะ และถ้าใครที่อยากจะรู้ดวงส่วนตัวของตัวเองนะคะ มีคำถามที่อยากจะถามเป็นการส่วนตัวเจาะจงเฉพาะของเราจริงๆนะคะ ก็ยังคง add ไลน์มาดูดวงส่วนตัวได้เหมือนเดิม โดยที่ ID Line หรือลิงก์ที่จะคลิกเข้าไปใน Line เนี่ยเดี๋ยวแอนทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ คุณก็เลื่อนๆลงมาแล้วก็ กดได้ add ไลน์ได้นะคะทีนี้ ต้องขออภัยนะคะ ที่จริงแอนอัดคลิปนี้ครั้งหนึ่งแล้วล่ะ แต่พอมาเช็คคลิปหลังจาก on air ไปแล้วเนี่ยมันมีปัญหาเสียงมันหายไปครึ่งนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาเปิดไพ่กันใหม่นะคะ โดยที่แอนคงไพ่5ใบแรกเอาไว้ แล้วก็ไพ่คำแนะนำเนี่ยเหมือนเดิมเอาไว้นะคะ ทีนี้ไพ่5ใบแรกนะคะ ของกลุ่มนี้นะคะ ราศีใดที่หลังปีใหม่หลังวันสงกรานต์ของไทยแล้วมีเกณฑ์ว่าจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ทุกอย่างจะกลับร้ายกลายเป็นดีทุกอย่างเลยนะคะ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เจอรักครั้งใหม่ คือราศีอะไรบ้างแน่นอนเฉลยไปที่ปกคลิปแล้วนะคะ นั่นก็คือ Libra นะคะ ตุล Scorpio พิจิก Aquarius ค่ะ ราศีกุมนะคะ ตุล พิจิก กุมนะคะ 3 ราศีที่หลังจากปีใหม่ไทยทุกอย่างกลับร้ายกลายเป็นดีหมดนะคะ ไม่ว่าอะไรที่เคยแย่ดีขึ้นทุกอย่างนะคะ ทีนี้มาดูไพ่5ใบแรกที่แอนเปิดไว้กัน แอนถามว่าอดีตที่ผ่านมาของพวกคุณเนี่ยมันแย่แค่ไหนมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคำถามของแต่ละกลุ่มก็ไม่เหมือนกันเนาะแตกต่างกันไปนะคะ แน่นอนว่า อดีตที่ผ่านมานะคะ หนักจริงๆ เอาในเรื่องถ้าความรักเป็นหลักเนาะ หลายๆคนนะคะ ตกเป็นตัวเลือก หลายๆคนเป็นความสัมพันธ์แบบ ที่ทำให้ชีวิตมีปัญหา เขาเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตมีปัญหา บางคนไม่มีอนาคต บางคนคบกันแล้ว เรื่องวุ่นวายไม่จบไม่สิ้น หรือบางคนได้เป็นแค่คนคบคนคุยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ตามที่ผ่านมานะคะมันถึงเวลาแล้วหลังสงกรานต์นี้มันจะผ่านไปนะคะมันจะผ่านไปสิ่งร้ายๆต่างๆมันจะจบลงนะคะไม่ว่าคุณจะเคยเป็นตัวเลือกของใครจะเคยมีใครเข้ามาในชีวิตคุณแล้วทำให้มันวุ่นวายจะเคยคบใครแล้วไม่มีอนาคตหรือเป็นความรักที่เขาไม่เลือกใครสักคนเขาคบเผื่อเลือกนะคะหรือเป็นความรักที่พอคบแล้วคุยแล้วเหมือนเราเครียดกว่าเดิมเหมือนปัญหาเราก็เยอะอยู่แล้วพอมีเขาเข้ามามันเยอะกว่าเดิมอีกหรือเป็นได้แค่คนคุยกันเขาแค่เก็บเราไว้ไม่ให้สถานะมากกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะดีขึ้นในแบบที่ คุณรู้สึกได้หลังจากนี้ไปนะคะหรือบางคนเนี่ยหน้าที่การงานธุรกิจต่างๆมันแย่เหลือเกินมันมีแต่ปัญหานะคะพยายามดิ้นรนไปทางไหนเหมือนมันจะตันเหมือนมันจะแบบอยู่ดีๆโอกาสมันจะวิ่งชนอะทุกอย่างมันจะวิ่งชนนะคะทีนี้ขอดูหน่อยค่ะว่า แล้วความรักครั้งใหม่ชีวิตใหม่หลังสงกรานต์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง หลังสงกรานต์นะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดแอนพูดภาพรวมก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปภาพรวมตอนท้ายนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะหลังสงกรานต์เนี่ย คุณมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาคุย มีคนเข้ามาคุยในแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยนะคะแล้ว เขาอาจจะมาในแบบที่คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะคะหรือคุณจะไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าเฮ้ยมาเหมือนเดิมอีกแล้วหรือเปล่าอุ้ยมาคุยอีกแล้วคุยแล้วเดี๋ยวก็ไปอย่างเงี้ยแต่คราวนี้ไพ่บอกว่าคุณแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะคุณอยู่นิ่งๆสวยๆหล่อๆคนคนนี้เขาจะพยายามที่จะเข้าหาคุณเองพยายามหยิบยื่นความรู้สึกของเขาให้เราพยายามที่จะหาวิธีติดต่อคุณให้ได้เหมือนถูกใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นหน้าเลยเหมือนเจอปุ๊บถูกใจปั๊บเลยแบบเนี้ยนะคะแล้ว ถ้าถามว่าคุยแล้วจะเป็นยังไงสำหรับคนโสด โอ้เป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยค่ะ คุณกับเขาถูกใจกันทั้งคู่เลยนะคะแต่ว่ามันก็อาจจะมีบางอย่างที่ยังไม่ตรงใจนะนิสัยบางอย่างที่ยังไปกันไม่ได้ต้องปรับจูนนะคะแต่ไม่เป็นไรมันถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ King of Cups ออกมาบอกว่าถูกใจกันทั้งคู่คุณก็ถูกใจเขาเขาก็ถูกใจคุณค่อยๆคุยกันไปนะคะทีนี้ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังเป็นคนคุยหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่นะคะไพ่บอกว่ามันจะถึงเวลาที่คุณกล้าที่จะบอกกับเขาว่าคุณไม่โอเคนะ กล้าที่จะพูดหลังจากที่คุณนิ่งมานานอะเขาเห็นคุณนิ่งมานานเขาได้ใจอะนะคะเพราะคุณนิ่งมาตลอดเขาทำอะไรคุณก็ยอมนะคะคุณไม่ลุกขึ้นมาค้านหรืออะไรเลยแต่ถึงจุดเนี้ยคุณจะกล้ามากขึ้นที่จะพูดกับเขาว่าเฮ้ยเราไม่โอเคนะ เรารู้สึกแบบนี้นะเรารู้สึกแบบนั้นนะที่ผ่านมาเราให้ความรู้สึกคุณไปทำไมคุณดูไม่ค่อย เราให้100คุณให้20แบบนี้มันจะเหมือนกับว่าการเปิดใจที่จะคุยที่จะกล้าที่จะพูดนะคะที่จะ take action ออกไปว่าเราไม่โอเคนะคะและเมื่อคุณพูดออกไปแล้วเขาจะเป็นยังไงขอดูหน่อย เขาเป็นคนที่ลื่นไหลค่ะแก้ตัวไปได้เรื่อยๆแหละพอคุณพูดออกไปแล้วว่าคุณไม่สบายใจเขาก็จะหาข้อแก้ตัวไปเรื่อยๆแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วปรับได้จริงไหมปรับไม่ได้นะคะความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมทีนี้มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วว่าเมื่อโอกาสในการเริ่มต้นใหม่มาถึงแล้วเราคว้าไว้ไหมหรือเรายังอยากที่จะลองเสี่ยงไปกับคนคนนี้อยู่นะคะแต่มันจะมีโอกาสที่จะปรับได้คุยได้พูดความในใจออกไปนะคะและหลังจากนั้นจะเป็นคุณที่ต้องตัดสินใจอีกทีนึงทีนี้แล้วถ้าเป็นคนมีคู่ล่ะถ้ามีคู่อยู่มีแฟนอยู่ล่ะแล้วแต่ว่าที่ผ่านมามีปัญหาการทะเลาะกันล่ะจะมีเกณฑ์ดีขึ้นไหมนะคะ ไพ่บอกว่าปัญหาของคู่เนี้ยนะคะคือความเอาแต่ใจค่ะ ความเอาแต่ใจรู้สึกว่าฉันต้องถูกฉันต้องชนะฉันต้องใช่คำพูดของฉันต้องคือที่สุดฉันอยากได้แบบนี้มันต้องได้ฉันอยากให้เป็นแบบนี้มันต้องเป็นฉันคิดแบบนี้มันต้องเป็นไปตามที่ฉันคิดอะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอีกฝ่ายหนึ่งมันทำให้เราขนาดนี้ไม่ได้หรืออีกฝ่ายหนึ่งมันรู้สึกอึดอัดอะนะคะมันก็เลยเป็นเหตุผลให้ที่ผ่านมาความสัมพันธ์มันไม่ค่อยดีนะคะแล้วจะมีทางแก้ยังไง ไพ่บอกว่า นึกถึงใจเขาใจเราอะค่ะ แล้วก็รู้จักที่จะแบ่งปันบ้างถามไถ่บ้างถ้าฉันทำแบบนี้เธอโอเคไหมถ้าฉันพูดแบบนี้เธอโอเคไหมถ้าฉันคิดแบบนี้เธอโอเคไหมฉันอยากกินอันนี้เธออยากกินด้วยไหมฉันอยากไปที่นี่เธออยากไปด้วยไหมนะคะมันต้องค่อยๆปรับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อาจจะปรับยากมันเป็นนิสัยของคุณหรือของเขาหรือของทั้งคู่เลยอะที่ชอบบังคับกันบงการกันเพราะฉะนั้นให้นึกถึงใจเขาใจเรานะคะแต่ไพ่เนี่ยแอนเห็นแล้วมันมีแนวโน้มที่ดีขึ้นค่ะค่อยๆปรับกันนะคะต่างฝ่ายต่างทำร้ายกันมาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีนะคะต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนแล้วก็เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นแต่หลังจากนี้นะคะแอนเชื่อว่าจากไพ่เนี่ยนะคะโดยรวมนะคะมันจะดีขึ้นทุกฝ่ายแน่นอนเลยอ่ะนะคะทีนี้มาดูคำแนะนำนะคะคำแนะนำคืออะไร Blessed TikTok Happy Happy เห็นไหมไพ่ดีมากไพ่ดีมากๆบอกแล้วว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะมันคือเวลาที่คุณได้เรียนรู้สำหรับใครที่อย่างที่บอกนะคะทะเลาะกันมาตลอดมันคือเวลาที่คุณจะได้เรียนรู้ว่าทะเลาะกันไปก็เท่านั้นแหละมันไม่ได้อะไรขึ้นมาหรือใครที่เป็นฝ่ายรอมาตลอดใครที่อยู่กับความรักที่มัน toxic มาตลอดคุณจะได้รู้แล้วว่า มันไม่มีหวังจริงๆว่ะความรักเนี้ยมันถึงเวลาที่ต้องยอมรับความจริงและก้าวต่อไปแล้วหรือสำหรับใครที่เป็นโสดมาตลอดยังไม่มีใครเข้ามาหรือรู้สึกว่าไม่พร้อมที่จะเปิดใจนี่คือช่วงเวลาที่คุณจะได้ move on ต่อไปคุณจะได้ก้าวต่อไปจริงๆแล้วนะคะหรือคุณจะได้เจอคนที่คุณพร้อมจะคุยกับเขาแล้วจริงๆได้เริ่มต้นใหม่แล้วจริงๆกับคนที่มันใช่จริงๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะใครที่เคยขอพรไว้อธิษฐานไว้กับจักรวาลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ ขอให้รู้ว่าเขารับฟังนะคะ พรทุกอย่างที่คุณขอเพียงแต่ว่าท่านรอเวลาที่จะให้ รอเวลาที่บารมีเราถึงบุญเราถึงนะคะ ที่จะได้รับสิ่งที่เราเคยขอ ใครเคยขออะไรไว้สมปรารถนานะคะ เชื่อเถอะกลับร้ายกลายดีจริงๆ ทุกอย่างจะดีขึ้นจริงๆ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีจริงๆ อย่าท้อนะคะ ใครที่กำลังเจอเรื่องแย่ๆอยู่ในตอนนี้นะคะสำหรับชาวตุลชาวพิจิกชาวกุมนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น มันไม่มีใครหรอกที่แย่ไปตลอด ไม่มีพายุไหนที่มันพัดตลอดเวลาตลอดไปนะคะ เมื่อฟ้าหลังฝนมันเกิดขึ้นมันสวยงามมันกระจ่างนะคะ เอาใจช่วยทุกท่านนะคะ เวลาที่ดีของพวกคุณมาถึงแล้วนะคะ ยินดีด้วยจริงๆนะคะ เอาล่ะ ครบแล้วนะคะสำหรับทุกอย่างในหัวข้อนี้ เดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ